สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการประชุมสำคัญสำคัญระดับโลกนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องการส่งเสริมสุขภาพ จัดโดยองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยแหละค่ะ
ครับ ซึ่งเขาก็จัดมาต่อเนื่องหลายครั้งแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีเอกสารสำคัญออกมา ทั้งกฎบัตรปฏิญญาข้อเสนอแนะต่างๆ ซึ่งเอ่อก็ส่งผลกับนโยบายสาธารณสุขทั่วโลกเลย ข้อมูลที่เราดูกันวันนี้ก็จะครอบคลุมตั้งแต่ครั้งแรก ๆ เลยนะคะ ไปจนถึงครั้งที่ สิบ ก็จะเห็นภาพรวมหมดเลย แล้วก็มีรายละเอียดที่น่าสนใจอย่างกฎบัตร Ottawa หรือข้อเสนอแนะจากอดิเลดคำถามก็คือว่า เอ๊ะ แนวคิดเรื่องส่งเสริมสุขภาพเนี่ย มันมีวิวัฒนาการมายังไง แล้วมีประเด็นสำคัญอะไรที่เราควรรู้บ้าง โอเคค่ะ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลย
ครับผม การทำความเข้าใจเรื่องนี้ก็เหมือนเราตามดูเส้นทางความคิดเรื่องสุขภาพโลกเลยครับ จากจุดเริ่มต้นจนมาถึงปัจจุบันว่าเขาปรับตัวกันยังไง
งั้นเราเริ่มที่จุดกำเนิดเลยนะคะ การประชุมครั้งที่ หนึ่ง ที่ Ottawa Canada ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก อันนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญเลย มีกฎบัตร Ottawa เพื่อการส่งเสริมสุขภาพออกมา
ใช่ครับ กฎบัตรเนี้ยสำคัญมาก วางหลักการพื้นฐานเลย อย่างแรกคือให้นิยามการส่งเสริมสุขภาพ
ค่ะ ว่ายังไงคะ
คือเขาบอกว่ามันเป็นกระบวนการที่ช่วยให้คนเนี้ยเพิ่มความสามารถในการควบคุม แล้วก็ปรับปรุงสุขภาพของตัวเองได้
อ๋อ ควบคุมและปรับปรุงสุขภาพตัวเอง
ครับ ไม่ใช่แค่เรื่องกายนะ แต่รวมถึงใจสังคม แล้วก็ปัญญาด้วย และที่สำคัญคือเขามองว่าสุขภาพเนี่ยเอ่อไม่ใช่แค่เรื่องทางการแพทย์อย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
แต่มันเป็นเหมือนทรัพยากรในชีวิตประจำวันเลย แล้วก็เชื่อมโยงกับปัจจัยพื้นฐานอื่น ๆ เช่น สันติภาพที่อยู่อาศัย การศึกษา อาหาร รายได้ ระบบนิเวศ ความยุติธรรมทางสังคม อะไรพวกเนี้ยครับ
โห เหมือนเป็นการเปิดมุมมองเรื่องสุขภาพให้กว้างมาก ๆ เลยนะคะ จากเดิมที่อาจจะนึกถึงแค่โรงพยาบาล หมอยาอะไรแบบนี้
ใช่เลยครับ
แล้วในกฎบัตรมีแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนออกมาด้วยไหมคะ
มีครับ ชัดเจนเลย เขากำหนด สาม กลยุทธ์หลักๆ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ก็คือ หนึ่ง. เพิ่มความสามารถหรือ enable สอง. เป็นตัวกลางเจรจาต่อรองหรือ mediate และ สาม คือ เสนอแนะเชิงนโยบายหรือ advocate
Enable Mediate Advocate
ครับ แล้วก็มีกรอบปฏิบัติการ ห้า ด้าน อันนี้ก็สำคัญมาก
ค่ะ ห้า ด้าน
สร้างนโยบายสาธารณะที่เอื้อต่อสุขภาพ สร้างสิ่งแวดล้อมที่สนับสนุน เสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน
ค่ะ พัฒนาทักษะส่วนบุคคล
ครับผม แล้วก็สุดท้ายคือ ปรับเปลี่ยนระบบบริการสุขภาพ หรือ Reorient Health Services
ครบเลยนะคะ
ซึ่งหลักการพวกนี้นะครับ ถึงจะผ่านมาหลายสิบปี ก็ยังเป็นแกนหลักสำคัญมาถึงทุกวันนี้เลย
อืม เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นเสาหลักที่แข็งแรงมาก แล้วการประชุมครั้งต่อๆมาล่ะคะ มีการต่อยอดหรือปรับเปลี่ยนอะไรไปจาก Ottawa บ้างคะ
ก็หลังจากวางรากฐานที่ Ottawa แล้ว ครั้งต่อๆมาก็เหมือนพยายามจะเจาะลึก หรือทำให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นครับ อย่างครั้งที่ สอง ที่อดิเลดปี แปดสิบแปด
ค่ะ ที่ออสเตรเลีย
ครับ อันนั้นจะเน้นไปที่นโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพ หรือ Healthy Public Policy
อ๋อ เน้นเรื่องนโยบายโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับ คือย้ำเลยว่าสุขภาพเนี่ยต้องไปอยู่ในทุกนโยบายของรัฐบาล ไม่ใช่ปล่อยให้เป็นเรื่องของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเดียว อันนี้เป็นการเปลี่ยนวิธีคิดที่สำคัญมากเลยนะครับ
จริงค่ะ ดึงทุกภาคส่วนเข้ามาเลย แล้วเรื่องสิ่งแวดล้อมล่ะคะ มีพูดถึงไหม
มีครับ นั่นเป็นธีมหลักของครั้งที่ สาม ที่ซานสวาลสวีเดนปี เก้าสิบเอ็ด
ค่ะ
เน้นเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพ หรือ supportive environments ทั้งทางกายภาพ สังคม แล้วก็เชื่อมโยงกับเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนด้วย
อืม
แล้วก็มีอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งที่น่าสนใจ คือครั้งที่ สี่ ที่จาการ์ตาปี เก้าสิบเจ็ด ครับ
อ๋อ อันนี้จัดที่อินโดนีเซีย
ครับ เป็นครั้งแรกเลยที่จัดในประเทศกำลังพัฒนา และที่สำคัญคือ เขาเชิญภาคเอกชนเข้ามาร่วมด้วยเป็นครั้งแรก
อ๋อเหรอคะ ทำไมถึงเชิญเอกชนเข้ามาล่ะคะ
ก็คงเพราะเห็นแล้วว่าปัญหาสุขภาพโลกมันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ภาครัฐอย่างเดียวอาจจะเอาไม่อยู่แล้ว ต้องหาผู้เล่นใหม่ๆ พันธมิตรใหม่ๆ เข้ามาช่วยกันครับ
การดึงผู้เล่นใหม่ ๆ เข้ามานี่น่าสนใจนะคะ แล้วประเด็นเรื่องความเท่าเทียมทางสุขภาพล่ะคะ เริ่มเน้นกันตอนไหน
จริงๆ ก็พูดถึงมาเรื่อยๆ นะครับ แต่มาเน้นแบบจริงจังเลยก็น่าจะเป็นครั้งที่ ห้า ที่เม็กซิโกซิตี้ปี สองพัน
ค่ะ
อันนั้นคือพุ่งเป้าไปที่การลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำทางสุขภาพเลย ซึ่งก็ยังเป็นโจทย์ใหญ่มาจนถึงทุกวันนี้
ใช่ค่ะ เป็นปัญหาที่แก้ยากจริง ๆ โอเคค่ะ จากนั้นก็มาถึงยุคที่โลกเชื่อมโยงกันมากขึ้น ครั้งที่ หก ที่กรุงเทพบ้านเราปี สองพันห้า อันนี้ก็เกี่ยวกับโลกาภิวัตน์โดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ กฎบัตรกรุงเทพเนี่ยออกมาเพื่อรับมือกับความท้าทายในยุคโลกาภิวัตน์โดยเฉพาะเลย มีการกำหนดกลยุทธ์ที่ชัดเจนขึ้นมา ห้า อย่าง ที่เขาเรียกย่อๆว่า พี แรป
พี แรป มีอะไรบ้างคะ
P คือ Partnership สร้างภาคีเครือข่าย I คือ Investment การลงทุน R คือ Regulate การกำกับดูแล A คือ Advocate การเสนอแนะ และ B คือ Building Capacity การสร้างขีดความสามารถครับ
อ๋อ เป็นเครื่องมือให้เอาไปใช้ทำงานในโลกยุคใหม่
ประมาณนั้นเลยครับ
พอมีแนวทางมีเครื่องมือแล้วความท้าทายต่อมาก็คงเป็นการนำไปปฏิบัติจริง
ถูกต้องครับ ครั้งที่ เจ็ด ที่ไนโรบีปี สองพันเก้า เลยเน้นเรื่องนี้โดยตรงคือ ปิดช่องว่างในการนำนโยบายไปปฏิบัติ closing the implementation gap
อืม
จากนั้นครั้งที่ แปด ที่เฮลซิงกิปี สอง พันสิบสาม ก็กลับมาตอกย้ำแนวคิดสำคัญอีกครั้ง คือสุขภาพในทุกนโยบายหรือ Health in All Policies เอช ไอ เอ พี
ค่ะ
ให้มันเข้มข้นขึ้น
ครับ
ทำให้มันเป็นระบบมากขึ้น ฝังเรื่องสุขภาพเข้าไปในทุกการตัดสินใจจริง
แล้วการเชื่อมโยงกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ เอส ดี จี ล่ะคะ มาชัดๆ ตอนไหน
ๆ อันนั้นเป็นไฮไลท์ของครั้งที่ เก้า เลยครับ ที่เซี่ยงไฮ้ปี สองพันสิบหก
ค่ะ
เขาประกาศชัดเลยว่า ส่งเสริมสุขภาพ ส่งเสริม เอส ดี จี Promote Health Promote เอส ดี จี คือมองว่าสุขภาพนี่แหละ เป็นพื้นฐานสำคัญของการพัฒนาที่ยั่งยืน แล้วก็เน้น สาม เสาหลัก
มีอะไรบ้างคะสามเสาหลัก
ก็คือความรอบรู้ด้านสุขภาพ health literacy เมืองสุขภาพ healthy cities แล้วก็ธรรมาภิบาลที่ดี good governance
ครับ อ๋อ เชื่อมโยงกันหมดเลย
ครับ จนมาถึงครั้งล่าสุดครั้งที่ สิบ ที่เจนีวา ปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ค่ะ อันนี้เหมือนจะขยับภาพไปใหญ่ขึ้นอีกนะคะ
ใช่ครับ ออกมาเป็นกฎบัตรเจนีวาเพื่อสุขภาวะ Geneva Charter for Well-being คือใช้คำว่าสุขภาวะหรือ well-being แล้ว ซึ่งมันกว้างกว่าแค่สุขภาพ health
ค่ะ กว้างกว่ายังไงคะ
ก็คือมององค์รวมมากขึ้น เน้นการสร้างสังคมที่ยั่งยืน เท่าเทียม แล้วก็เอ่อที่สำคัญมาก ๆ คือต้องคำนึงถึงผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลด้วยครับ ซึ่งมันเปลี่ยนโลกเราไปเยอะมาก
โห ฟังดูเป็นการเดินทางที่ปรับเปลี่ยนตลอดเวลาจริง ๆ นะคะ จากหลักการพื้นฐานที่ Ottawa เมื่อ สามสิบ กว่าปีก่อน มาถึงการมองเรื่องสุขภาวะในโลกยุคดิจิทัลที่เจนีวา คือแนวคิดมันพัฒนาไปเยอะมากเพื่อให้ทันกับโลกที่ซับซ้อนขึ้น
ใช่ครับ แต่ถึงแม้ว่ารายละเอียดกลยุทธ์หรือบริบทมันจะเปลี่ยนไปไปนะครับ แต่ผมว่าหัวใจสำคัญมันยังคงเดิมนะ
ค่ะ ยังไงคะ
ก็คือการมองสุขภาพแบบองค์รวม ไม่แยกส่วน การทำงานที่ต้องข้ามสาขา ข้าม sector แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ การให้ความสำคัญกับการเสริมพลังให้คน ให้ชุมชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการสุขภาพของตัวเองได้
เอาละค่ะ นั่นก็เป็นภาพรวมคร่าวๆนะคะ ของวิวัฒนาการเรื่องการส่งเสริมสุขภาพระดับโลก จากกฎบัตร Ottawa สู่กฎบัตรเจนีวา ก็จะเห็นว่าแนวคิดมันถูกพัฒนาขยายขอบเขตไปเรื่อยๆ เลย เพื่อรับมือกับความท้าทายใหม่ๆ ที่ซับซ้อนขึ้น
ครับ แต่ก็นั่นแหละครับ แม้เราจะมีแนวคิดมีข้อตกลงที่ดูดีก้าวหน้ามาก ๆ แล้วก็ตามเนี่ย แต่เอ่อความท้าทายใหญ่ที่มันยังอยู่จริง ๆ ก็คือ แล้วเราจะแปลงไอ้หลักการสวยๆ พวกเนี้ยให้มันไปสู่การปฏิบัติจริงในพื้นที่ได้ยังไง
อืม อันนี้น่าคิดต่อเลย
ใช่ครับ ในแต่ละประเทศในแต่ละชุมชน ซึ่งบริบทมันต่างกันมาก จะทำยังไงให้แนวคิดอย่างสุขภาพในทุกนโยบาย หรือการเชื่อมโยงกับ เอส ดี จี เนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริง แบบมีประสิทธิภาพแล้วก็ยั่งยืนด้วย
เป็นคำถามสำคัญที่ทิ้งท้ายไว้ได้น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วอะไรคือกลไกหรือปัจจัยที่จะมาช่วยสร้างช่องว่างระหว่างแนวคิดระดับโลก กับการปฏิบัติในพื้นที่จริงที่มันหลากหลายเหลือเกินได้ เรื่องนี้คงต้องไปหาคำตอบต้องสำรวจกันต่อไปนะคะ